นั่งนั่งว่าซั่น
มีเฟซเปล่าวะสัน ดูคนทะเลาะกัน <laughs> เห็นมันนางบึงเกินละ
มันหาเรื่องกันนี่สูสองคนน่ะสูเบิ่งมันสูเบิ่งมัน
อ่อนเอออาม่าก็พิมพ์ว่าอ่อนนะทุกคนนะ เสื้อขาวว่าจังไดบ่เสื้อขาว เสื้อขาวแล่นนี้
หัวแคนมึงแรงไหลว่าซั่น เหมือนเก่งว่าซั้น กากว่าซั้น
เว็บไซต์ iPlay บริการเติมเกมออนไลน์ จำหน่ายบัตรเติมเกมและ ไอ ดี เกม บริการเติมเงินมือถือทุกค่าย สะดวกรวดเร็วปลอดภัย ง่ายด้วยระบบอัตโนมัติ นึกถึงเกม นึกถึง ดับเบิลยู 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 ดอท ไอเพลย์ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช เท่านั้น
เอ้ยมีเว็บเติมเกมมาแนะนำนะคะ ชื่อเว็บ iPlay นะคะ อันดับแรกกดเข้าสู่ระบบด้วย Facebook นะคะ กดเติม point ด้วยบัญชี True Money Wallet และโอนตังเข้าไปที่เบอร์นี้นะคะ จากนั้นเอาเลขอ้างอิงมากรอกเลยค่ะ โอเค จากนั้นไปซื้อบัตรกาลีน่านะคะ ตรงนี้ค่ะ เลือกราคาบัตรที่ต้องการนะคะ โอเค มันจะไปโผล่ที่กล่องจดหมายตรงนี้นะคะ กดเข้าไปค่ะ กดดูรายละเอียดสินค้า จากนั้นก็จะเอาตัวนี้นะคะ ไปเติมที่เว็บเติมเกมเลยค่ะ เอ๊เติมได้นะคะ ตอนนี้ จากนั้นไปสุ่มของรางวัลนะคะ เป็นบัตร True Money นะคะ เอินได้บัตร True Money ห้าร้อยนะคะ ทุกคน อันนี้เอินก็จะเอาไปเติมเลยนะคะนำเลขนี้ไปเติมเลยค่ะ เติมได้จริงนะคะ นอกจากนี้นะคะยังสามารถเติมเพชรใน FreeFire ได้ด้วยแค่ใส่ ยู ไอ ดี เกมนะคะ จากนั้นเลือกราคาเพชรที่ต้องการนะคะ
เอ้ย อู้ ใครวะ ลังโกนี่ เอินให้อาม่าแต่งชุดอันนั้นนะทุกคนเป็นกระเทย แล้วนี่เอิญเข้ามาเอิญก็มาเจอผู้ชายคนนี้เลยโคตรหล่อเลยใครก็ไม่รู้นะ ขนาดใส่ชุดกากยังหล่อเลยนะทุกคนเอ้ยมีใครยืนอยู่ข้างบนนั้น ชุดเหมือนเอิญเลย โอเคทุกคนเอิญก็จะไปหาผู้ชายแล้วกัน ทำอะไรดี <laughs> อาม่าแต่งชุดกระเทยมาไม่รู้ว่าสาวจะชอบหรือเปล่านะทุกคนคอยดู เพราะเวลาหมดฟรีสไตล์ทีไรมันจะมีผู้สาวด้วยนะ <laughs>
มันมากวนละยิ่งกันอย่างอ่ะ มันยิ่งกันอย่างอ่ะ เจ้าสิยิ่งกันอย่างอีพอมันหนวกหู ยังยิงอยู่ ยังยิงอยู่ทุกคน
ต้องเต้นเราต้องเต้น เราต้องเต้นนะทุกคนเราต้องเต้นอ่อยนะคะตืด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 เอ้าทำไมเน็ตไม่ดีเลย เน็ตไม่ดี ตืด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  อะไรอ่ะ ตืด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 ไม่มีใครสนใจเราเลย ทำไงวะ
ตบหัวคาบุกิมาเยอะแหละวะสั้น มีเรื่องแล้วแหละทุกคน
อ่อนมาสั่น
ไม่กล้าก็บอกว่าสั้น เรื่องนี้ไม่จบแน่นอนทุกคน มันหาเรื่องกันแล้ว ดูมันไปเรื่อยๆ
<laughs>
อาม่าก็ไปเต้นไก่ใส่มันทุกคน <laughs> skill ปากเก่งวะสั้น
โอเคทุกคนเราจะไปหาผู้ชายกันนะทุกคน ผู้ชายผู้ชายมันอยู่ในโหมดนี้นะคะ เขาอาจจะไม่เอาเมียเข้ามาด้วยหรอก เอา เอา
เลียดกูเกือบเบิดหลอด
เฮ้ย ไอ้แอดมาเฉยว่ะ อ้าย เนี่ยไอหัวกะโหลกยิงเอาเลยเห็นเปล่าใครบอกให้ฆ่าเรา หัวกะโหลกยิงนะจะบอก เอา กองเอเล่เออ เฮ้ย ไอ้พนม มีใครเห็นมันไหมเนี่ย ไม่เล่นแล้ว ไป ว่าแต่ผู้สาวบ้านจะอยู่ที่ใด มันยังคุยกับบัลแล้วอยู่ติ
หาเรื่องกันบ่ทันได้เซาอยู่ อันนี้ก็แขวะเขาบ่เซาสุเบิ่ง
ฮะหม้อสาว แอดมาเสย แอดเข้ามาเสย มาอีกแล้ว จะหม้อสาวสันอึนางนี่
ไปเรียนภาษาไทยใหม่ไปว่าซั้น สุเบิ่งมัน
หืม
เว้าให้เขา
กูอยู่อังกฤษ <laughs> อยู่อังกฤษ อันคนนี้ก็ยืนฟังเขาอยู่
นั่งนั่งว่าซั้น
มีเฟซเปล่าวะสัน
เนี่ย อันนี้ก็ไปด่าเขาว่าอ่อนอีกอยู่
ดูคนทะเลาะกัน <laughs> เห็นมันนางบึงเกินละ อ่อน เอออามาก็พิมพ์ว่าอ่อนนะทุกคนนะ เสื้อขาวว่าจังไดบ่เสื้อขาว เสื้อขาวแล่นนี้ กางเกงในออก <laughs> อืม
แคนสำนักเต่าหนึ่งหนึ่งเปล่า
ปัง
เอ้ยบาดนี้ หาเรื่องดีขนาดเนาะคุณนี่เนาะบักเสื้อขาวนี่เนาะ อาม่าก็ยังไปตอดมันอีกอยู่อ่อนว่าสั้น โอ้ยกูละเงินซุมนี้ก็ปวดหัวปวดหัว เหมือนเก่งอะว่าสั้น กากว่าสั้น ออกละว่าสั้นโอ้ยหูออกแน่กูปวดหัว หัวร้อนเหรอไก่อ่อนเอา เอาเปล่าว่าสั่น วันนี้ก็ว่าตัวเองก็เป็นว่าสั่นเอาตอดกันไปตอดกันมาอันนี้ก็อ่อนอันนั้นก็อันนั้นอันนี้อยู่ อาม่าก็มีช่องแล้วนะคะ พิมพ์เข้าไปว่าอาม่าเองฮับ แบบนี้นะคะ ช่องนี้นะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย